ในที่สุดและก็ในที่สุดของสุดตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้า spoil หลุดออกมาแล้วนะครับแต่การ spoil ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะจริงแท้แค่ไหนนะหลังจากตอนแรกก่อนหน้านี้เนี่ยตัวละครที่อัปเดตซะส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครปีศาจนะและแถมตัวละครของแต่ละตัวสายสีม่วงสายสีเหลืองสายสีแดงเนี่ยมันอัปเดตมาเยอะเหลือเกินสิ่งที่ไม่มีเข้ามาเลยนั่นก็คือสายสีฟ้าหรือว่าสายเทคนิคของเรานั่นเองแต่เอาเป็นว่าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะจบลงกันไปเพราะว่าตัวละครตัวใหม่ที่จะอัปเดตกันเข้ามาก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมรายละเอียดคลิปวิดีโอนี้กันแบบเต็มๆเก่าๆคร่าวๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Man Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นแพ็คสามสิบเจ็ดคูปองในราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทรวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาททาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกมที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกมและ ยู ไอ ดี จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆอีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนอีกด้วยและนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนก็สำหรับเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอนี้กระผมเองจะมาทำการ spoil ตัวละครตัวใหม่ที่กำลังจะอัปโหลดเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับตัวละครตัวใหม่ที่จะอัปเดตมาก็จะต้องเป็นตัวละครระดับ UR อยู่แล้วและตัวละครเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องอยู่ในกลุ่มหมู่ดาวอันใหม่อีกด้วยนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเกลวินระดับ UR ได้ทำการอัปเดตอะตอมิกระดับ UR ได้ทำการอัปเดตคิงระดับ UR ได้ทำการอัปเดตและก็เจ้าตัวเมลสกาดล่าสุดระดับ UR ได้ทำการอัปเดตสี่ตัวละครที่ผมได้เอ่ยชื่อไปทั้งหมดเขาจะจัดอยู่ในกลุ่มหมู่ดาวทั้งสิ้นนะครับเป็นตัว collab แบบพิเศษที่ทางตัวเกมเขาน่าจะเพิ่งคิดออกนะเมื่อไม่นานมานี้เพราะตัวละครเก่าๆก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยนะครับเกี่ยวกับพวก skin ตัวละครหรือโมเดลตัวละครต่างๆของตัวละครของเขาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวละครหรือ spoil ตัวใหม่กันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นตัวละครอะไรในส่วนนี้เพื่อนๆก็ลองทายกันดูนะแต่ข้อจริงก็ไม่ต้องไปทายอะไรกันมากครับเพราะว่ารูปปกชื่อปกก็น่าจะขึ้นอยู่แล้วนะว่ามันเป็นตัวละครตัวนั้นแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ารายละเอียดในตัวละครตัวใหม่เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพตัดต่อก็เป็นไปได้นะคุณผู้ชมเพราะก่อนหน้านี้ไอ้เจ้าตัวเมลสกาดระดับ UR หรือว่าเกลวินระดับ UR มันหลุดออกมาตัวละครเหล่านั้นมันจะมาพร้อมกับ skill ultimate ที่มีการโจมตีให้เราได้เห็นแต่ไอการ spoil หลุดครั้งใหม่ล่าสุดอันนี้เนี่ยมันมีแค่รูปเท่านั้นนะส่วนการโจมตี ultimate ต่างๆยังไม่โผล่ออกมาเลยเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเรามา รับชมกันดีกว่าสำหรับตัวละครตัวใหม่ในเดือนหน้าปรากฏออกมาแล้วเป็นเจ้าตัวจีนอสระดับ UR ครับคุณผู้ชมโอ้โห เป็นไงล่ะเกาะทองเหลืองอลามในส่วนนี้อย่างเท่ครับผมบอกเลยว่าออกแบบมาดีจัดๆจริงๆแต่ดูลวดทรงแล้วเนี่ยหรือว่าดูรูปร่างของเขาแล้วเนี่ยมันดูกระท่องกระแท่งหรือว่ารูปบางไปเล็กน้อยนะจากโมเดลก่อนหน้านี้เขาจะดูเป็นแบบชุด armor ใหญ่ๆนะครับชุดเกราะใหญ่ๆหัวโตๆแต่พอออกมาเป็นร่างทองอันนี้แล้วเนี่ยโอ้โหทำให้เกราะแขนของเขามันดูเล็กลงกว่าเดิมเยอะเลยลองมาเทียบดูกับตัวละครระดับตั้งต้นนะครับระดับ SR ก็น่าจะคล้ายๆกันนะแต่อันนี้เอาสีทองมาสวมใส่ครับส่วนแขนเหล็กตรงนี้ก็เป็นสีเงินธรรมดาและด้านหลังของเขายังมีผ้าคลุมติดมาด้วยครับในส่วนนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็คือรักไปเลยนะแต่ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้เนี่ยก็ต้องทำใจกันไปถ้าเกิดว่าเขามันมาแบบนี้จริงๆและตัวละครตัวนี้ก็ยังคงเป็นสายเทคนิคสีฟ้าอยู่ในทีมของฮีโร่อีกด้วยส่วนกลุ่มหมู่ดาวที่อยู่ด้านหลังของเขาเพื่อนๆก็ลองไปทายกันดูนะว่าเป็นกลุ่มหมู่ดาวอะไรหรือจะทายจากตาราศีดาวตรงนี้ก็ได้นะครับผมลองไปทายกันดูแต่จากเท่าที่ผมดูเนี่ยรู้สึกว่ารูปอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะแต่อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์สักเท่าไหร่เนื่องจากไอ้ลาย skin แบบนี้หรือว่ารูปร่างแบบนี้มันไม่เคยมีปรากฏออกมาในเกมอื่นๆก่อนหน้านี้เลยถ้าให้เทียบหรือดูง่ายๆก็คือเอามาเทียบกับเจ้าตัว One Punch Man Road to Hero รูปร่างโมเดลจีนอสเมื่อกี้ไม่มีอยู่ในเกมเกมนี้เลยนะเพราะว่าปกติแล้วเวลาคนเขาตัดต่อเขาก็จะอ้างอิงจาก Road to Hero ไปทำการตัดต่อตัดแปะไปโผล่อยู่ใน The Strongest แล้วพวกตัวละครของ Road to Hero เนี่ยไอชุดแฟชั่น skin ตรงเนี้ยมันมีเยอะมากๆเลยนะครับแล้วมีหลายตัวด้วยก็ลองดูอย่างเช่นพี่ด้วงนะเขาก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันเป็นในแนวธีมอียิปต์ต่อมาก็จะเป็นเฮอร์คิวลิสของ Tank Top Master โอ้โห skin นี้อยากให้เข้าสุดๆเพราะถ้าเกิด skin นี้เขาเข้ามาเนี่ยมันจะ combo set กับเจ้าตัวจีนอสเกาะทองตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับโซนิกร่างนี้ก็เท่เหมือนกันแต่น่าเสียดายอยู่กันคนละเกมเจ้าตัวยุง skin นี้ก็สวยเหมือนกันนะครับอย่างกับราชินีนะอียิปต์ของอาเจพุริพิซเนอร์ก็มาเหมือนกันนะในแนวธีมอียิปต์โบราณหรือว่าเกี่ยวกับราศีนะจะออกแบบคล้ายๆกันเลยและก็นี่เลยครับอัศวินจักรกลเกาะทองโอ้โห มันก๊อปกันมาหรือเปล่าเนี่ยต้องเอาสองรูปนี้มาเทียบกันมันคล้ายๆกันเลยนะดูจากตรงนี้ดิไอ้ตรงแขนของจีนอสเหมือนกับไอ้ตรงนี้เลยฮะ มันก๊อปกันมาปะเนี่ยเออคือเหมือนกันมากเลยนะคุณผู้ชมเกาะทองโอ้โหแถมมีผ้าคลุมด้วยนะแต่อัศวินจักรกลเนี่ยมันเป็นผ้าคลุมขาดขาดนะครับส่วนเจ้าตัวจีนอสมันเป็นผ้าคลุมเต็มใบเออสงสัยแนวทางการคิด skin ของเขาเนี่ยมันก็น่าจะเอาเอามาเหมือนเหมือนกันเนาะเป็นในธีมทองทองเหมือนกันนะครับหรือว่าดอกๆอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปเอาเป็นว่าสำหรับโดยรวมเจ้าตัวจีนอสร่างใหม่ร่าง UR ก็ไม่มีปรากฏในเกมอื่นมาก่อนเลยนะครับในเรื่องของชุดเกราะสีทองเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสเป็นรูปจริงๆก็ได้นะในส่วนนี้ก็ลองดูกันไปก่อนเพราะว่ารายละเอียด skill ultimate ของเขาเนี่ยยังไม่โผล่ออกมาเลยแต่จะว่าไปมีคนไปเทียบมาให้ระหว่างรูปร่างนี้กับรูปร่างอันนี้ที่อยู่ใน One Punch Man Road to Hero มันช่างเหมือนกันซะเหลือเกินครับผมแตกต่างกันแค่ในเรื่องชุดเกราะเท่านั้น ก็ถ้าดูโดยรวมสรุปโดยรวมเอาง่ายๆเหมือนเขาก๊อปกันมานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นท่ายืนของเจ้าตัวจีนอสอันนี้ก็ก๊อปมาจากร่างร่างนี้ส่วนชุดเกราะของเขาทั้งหมดก็มาก๊อปเจ้าตัวอัศวินจักรกลชุดทองร่างนี้นะครับบอกเลยว่าดีไซน์ยังไงก็เหมือนกันอยู่ดีเอาว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบไม่ชื่นชอบอะไรยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัว skin ร่างใหม่ของเจ้าตัวจีนอสระดับ UR ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดู ส่วนในเรื่อง core skill เนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าตัวละครตัวนี้จะเป็น core ใหม่หรือไม่นะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป คาดว่ารายละเอียด skill ของเขาต่างๆเนี่ยจะโผล่ออกมาในเร็วๆนี้ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็คงจะหลุดมาแล้วแหละ ส่วนการใช้ ultimate ต่างๆ ก็น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เดี๋ยวก็มีคนไปดูดไฟล์มันออกมาให้เราได้รับชมการโจมตีต่างๆ ส่วนโอกาสที่จะเป็นตัวละครอื่นๆเนี่ยก็ยังคงมีเหมือนกันนะครับผมในส่วนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่ามันจะมาเป็นแบบไหนนะแต่สุดท้ายยังไงตัวละครตัวใหม่ก็ต้องจัดอยู่ในกลุ่มหมู่ดาวอยู่ดี สุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน